งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ประวัติการศึกษา ว่าที่ร้อยตรีวิสิทธิ์พัชรวโรไทย สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษามศห้า โรงเรียนหอวัง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ระดับปริญญาตรี สาขาอุตสาหกรรมศิลป์ วิทยาลัยครูพระนคร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ระดับปริญญาโท สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ประวัติด้านครอบครัว ภูมิลำเนาเป็นคนอำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ได้ย้ายมาอยู่พหลโยธิน หกสิบสอง ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ได้สมรสกับนางเฉลิมศรีพัชรวโรไทย มีบุตรธิดาหนึ่งคน คือนางสาวณัฐวิภาพัชรวโรไทย ประวัติการรับราชการ ว่าที่ร้อยตรีวิสิทธิ์พัชรวโรไทย เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม ที่โรงเรียนนนทรีวิทยา กรมสามัญศึกษา กรุงเทพมหานคร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ณโรงเรียนปทุมวิไล จังหวัดปทุมธานี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ณโรงเรียนนวมินทราชินูทิศ หอวังนนทบุรี และได้รับมอบหมายจากกรมสามัญศึกษา ให้ไปช่วยราชการที่สถานีวิทยุโทรทัศน์การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม โรงเรียนวังไกลกังวล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ปฏิบัติหน้าที่สายงานบริหาร ตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการ ที่โรงเรียนเทพศิรินทร์นนทบุรี จังหวัดนนทบุรี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ปฏิบัติหน้าที่สายงานบริหาร ตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการ ที่โรงเรียนปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ปฏิบัติหน้าที่สายงานบริหาร ตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการ ที่โรงเรียนศรีบุญญานนท์ จังหวัดนนทบุรี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปฏิบัติหน้าที่สายงานบริหาร ตำแหน่งผู้อำนวยการ ที่โรงเรียนสุเหร่าใหม่เจริญ จังหวัดปทุมธานี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปฏิบัติหน้าที่สายงานบริหาร ตำแหน่งผู้อำนวยการ ที่โรงเรียนวัดบางพูน จังหวัดปทุมธานี รวมอายุราชการทั้งสิ้น สามสิบเจ็ด ปี ผลงานที่ภาคภูมิใจ ว่าที่ร้อยตรีวิสิทธิ์พัชรวโรไทย มีผลงานที่ภาคภูมิใจ ที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ครูและผู้บริหารมากมาย เช่น รางวัลครูดีเด่นระดับชาติคุรุสภา เชิดชูเกียรติคุณ ผู้มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สื่อการเรียนการสอนสร้างคุณประโยชน์ทางการศึกษาให้แก่ประเทศชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ รับพระราชทานเข็มพระปรมาภิไธยที่ระลึก เนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด รับพระราชทานเข็มกาชาดสมนาคุณ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ สี่สิบสอง รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติครุสดุดี เนื่องในวันครูโลก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง รับรางวัลหงส์ทองคนไทยตัวอย่าง คนทำดีต้นแบบสังคมแห่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลเสมาพิทักษ์เชิดชูเกียรติพนักงานเจ้าหน้าที่ ที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าที่ร้อยตรีวิสิทธิ์พัชรวโรไทย มีความรักความมุ่งมั่นและส่งเสริมพัฒนานักเรียน ในด้านระเบียบวินัย คุณธรรมจริยธรรม และดำเนินกิจการลูกเสือจนบังเกิดผลสำเร็จ จนได้รับเหรียญลูกเสือสดุดีพระราชทานขั้นที่สาม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า รับพระราชทานเหรียญลูกเสือสดุดีขั้นที่หนึ่ง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และรับเครื่องหมายลูกเสือเชิดชูเกียรติ ผู้มีผลงานดีเด่นต่อการพัฒนากิจการลูกเสือ กระทรวงศึกษาธิการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยความรักความมุ่งมั่นในกิจการลูกเสือ นำไปสู่การพัฒนาตนเอง จนได้รับวุฒิทางลูกเสือ แอล ที หัวหน้าผู้ให้การฝึกอบรมวิชาผู้กำกับลูกเสือ และได้เข้าร่วมงานชุมนุมลูกเสือนานาชาติ เพื่อแสวงหาประสบการณ์จากลูกเสืออื่นทั่วโลก ในงานชุมนุมลูกเสือโลก สาม ครั้ง ได้แก่ งานชุมนุมลูกเสือโลกครั้งที่ ยี่สิบ ณ ประเทศไทย งานชุมนุมลูกเสือโลกครั้งที่ ยี่สิบสอง ณ ประเทศสวีเดน และงานชุมนุมลูกเสือโลกครั้งที่ ยี่สิบสาม ณ ประเทศญี่ปุ่น
แต่ก่ อนนั้นฉันยังแปลกใจ ที่เห็นใครรำลาจากกันด้วยการร้องไห้ แต่บัดนี้เมื่อเราต้องไป ก็ถึงวันที่ฉันเข้าใจว่าเพราะอะไร เมื่อเราต้องไป พบเพื่อนใหม่ ซึ่งอาจไม่มีใครเข้าใจเราเหมือนเพื่อนคนเดิม กว่าจะรักเท่าวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิดต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน ก่อนจากกัน ฉันมาบอกลา ด้วยน้ำตาที่มันเอ่อล้นอยู่เต็มหัวใจ อยากบอกเธอ บอกเธอด้วยใจ ว่ารักเราจะมีให้กันอย่างนี้เรื่อยไป แล้วเราจะมาพบกันใหม่ จะกลับมารวมทุกข์สุขกันให้เหมือนเมื่อวาน กว่าจะรักเท่าวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิดต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน กว่าจะรักเท่าวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิดต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน กว่าจะรักเท่าวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา
ก่อนอื่น
ใช่เพียงมองตากัน
สวัสดีท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางพูน มาถึงวันนี้วันที่ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางพูนเกษียณอายุราชการ ความรู้สึกแรก ที่เกิดขึ้น อยากจะบอกกับผู้อำนวยการโรงเรียนว่า รู้สึกเสียใจที่โรงเรียนจะต้องเสียผู้บริหารที่มีศักยภาพและมีคุณภาพต่อไป และในเวลาเดียวกันก็รู้สึกดีใจกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ที่จะได้มีเวลาร่วมใช้ชีวิตกับครอบครัว ได้พักผ่อนจากการเหนื่อยล้าจากการทำงาน ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่อยู่กับผู้อำนวยการโรงเรียนมา ก็มีอะไรหลายๆอย่างที่ท่านสอนให้รู้จัก มีมุมมอง มีวิสัยทัศน์ที่ดี ท่านเป็นบุคคลที่มีวิสัยทัศน์ที่แตกต่างจากคนอื่น จนทำให้ผมรู้สึกประทับใจกับสิ่งที่ท่านมี ท่านเป็นคนสอนให้รู้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเราจะต้องแก้ไขกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นให้ได้ และเราจะต้องรีบคิดรีบลงมือปฏิบัติ โดยให้งานมันเสร็จอย่างรวดเร็วและมีคุณภาพ และอีกหลายๆอย่างที่ท่านผู้อำนวยการได้สอนไว้ ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการที่สอนสิ่งที่ดีๆ ให้กับผม ขออนุญาตนำสิ่งดีๆต่างๆ ไปปฏิบัติ และ ทำมันให้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้
เมื่อเราต้อง
ขออภัยท่านผู้อำนวยการโรงเรียนในบางครั้งที่ผมอาจจะมีการนำเสนอหรือการแสดงข้อคิดเห็นที่แตกต่างไป แต่สิ่งต่างๆที่ผมทำก็เกิดมาจากความรู้สึกดีๆ จากใจที่ทำให้ ใน วาระที่ผอ.จะเกษียณอายุราชการ ขอให้ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนมีสุขภาพที่ดี มีความสุข ขออนุญาตเอาท่านผอ.ไว้เป็นหนึ่งจากบุคคลที่ผมจะคอยปรึกษา เพราะต่อไปนี้โอกาสต่อไปที่ผมจะได้รับก็คือรักษาการโรงเรียนวัดบางพูน ขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนครับ ขอบคุณครับ
ยังอยู่เคียงข้างกัน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภาพรศรีสเนตร รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางพูน เนื่องในโอกาสครบวาระเกษียณอายุราชการของท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางพูน ว่าที่ร้อยตรีวิสิทธิ์พัชรวโรไทย ดิฉันก็ขออนุญาตกล่าวความรู้สึกที่ได้ร่วมงานนะคะกับท่านผู้อำนวยการนะคะ ก็ เอ่อตลอดระยะเวลาประมาณหนึ่งปีนะก็รู้สึกเอ่อ เป็นโอกาสนะคะที่ดีของเราแล้วก็ ดีใจนะคะ รู้สึกภูมิใจที่เราได้ความรู้ประสบการณ์นะคะ แง่คิดต่างๆที่ ท่านได้ อบรมบ่มเพาะทั้งเรื่องการใช้ชีวิตนะคะ การปฏิบัติตนหรือ การปฏิบัติงานนะคะ จริงๆก็ น่าเสียดายนะคะที่มีโอกาสเรียนรู้จากท่าน ด้วยความสามารถความรู้ความสามารถของท่านที่มากมายนะคะ ก็ จริงๆถ้าได้อีกสักปีหนึ่งนะคะ <laughs> ก็จะดีมากเลยนะคะ แต่ว่า ก็เมื่อถึงวาระที่มัน ต้องมาถึงแล้วนะคะ ก็ ขอให้ ผู้อำนวยการนะคะ หลังจาก ได้เกษียณอายุราชการไปแล้ว ก็เชื่อว่า ผอ.ก็ จะยังมีพลังนะคะทำในสิ่งที่รัก ก็ขอให้ท่านผู้อำนวยการนะคะ ได้มีความสุขนะคะ ในทุกๆวันได้ทำในสิ่งที่รัก แล้วก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ท่านก็เปรียบเสมือนครู แล้วก็ พ่อนะคะ คนหนึ่งนะคะ ด้วยอายุอานามแล้วก็ คุณวุฒิวัยวุฒิต่างๆนะคะ ก็ ขอขอบพระคุณนะคะ ที่ท่านได้ อบรมบ่มเพาะเอาไว้นะคะ ได้นำไปใช้ในการ ปฏิบัติหน้าที่นะคะ ทั้งในชีวิตครอบครัวนะคะ แล้วก็หน้าที่การงานต่อไปนะคะ ก็ ด้วยรักและเคารพท่านผอ.ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับสายชั้นอนุบาลนะคะ วันนี้ก็จะมาขอบคุณท่านผอ.วิสิตพัชรวโรไทยนะคะ ที่ได้ให้ความช่วยเหลือดูแลบริหารงานในส่วนของอนุบาลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนการสอน การดูแลเด็ก และก็การให้คำปรึกษาเกี่ยวกับผู้ปกครองนะคะ วันนี้คุณครูอนุบาลก็มีคำกลอนนะคะมาฝากนะคะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ สุขสันต์วันเกษียณ
หมุนเวียนมาบรรจบ
ขอท่านพานพบสิ่งดี
ๆ มีความสุขทุกคืนวัน
สายชั้นอนุบาลขอขอบคุณค่ะ
แต่บัดนี้ เมื่อเราต้อง
สายชั้นป หนึ่ง สวัสดีค่ะ
ค่ะในนามตัวแทนของสายชั้นป หนึ่ง นะคะ ก็ขอให้ท่านผอนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ หลังวัยเกษียณนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็เที่ยวรอบโลกเลยค่ะ
ขอให้ท่านผู้อำนวยการนะคะ มีความสุขมากๆนะคะร่ำรวยเงินทองค่ะ
ขอให้ท่านผอนะคะ เป็นร่มโพล่มไทรของลูกหลานตลอดไปเลยค่ะ
ค่ะผออย่าลืมคิดถึงพวกหนูนะคะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เวลา ใช่เพียงมองตา
กัน
มุทิตาคารวะโอกาสนี้ กำลังใจสดุดีผู้เกษียณ อดทนสรรสร้างบนทางเพียร ศักดิ์ศรีวันเกษียณแสนภาคภูมิ
เนื่องในโอกาสวันเกษียณอายุราชการของท่านผอ.วิศิษฐ์ พัชรวโรทัย พวกเราคุณครูสายชั้นป สอง ขอขอบคุณท่านผอ.
ที่ได้ช่วยพัฒนาโรงเรียนของเราให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น ขอแสดงมุทิตาจิตแด่ท่านผอ.
ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอให้ท่านผอมีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จะกลับมารวมทุกข์สุขกันให้เหมือน
ขอแสดงความยินดีกับท่านผอด้วยนะคะ ความเหน็ดเหนื่อยกำลังจะผ่านพ้นไป ความสุขกำลังจะผ่านเข้ามา ขอให้ท่านผอมีความสุขในทุกคืนวันนะคะ
สุดด้านบริหาร ศิษย์ครูอาจารย์เคารพท่าน พัชระรุ่งเรืองอนันต์ วโรไทยนั้น ล้ำเลิศกว่าสิ่งใด ท่านบริหารงานด้วยความรัก แจ้งประจักษ์ในด้านความโปร่งใส ความเป็นกลางท่านมีมากกว่าใครใคร นามวิจิตรพัชรวโรไทย จะอยู่ในใจ คณะครู ตลอดกาล
ขอให้ท่านผอมีความสุขมากๆนะคะ
เข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียง
อาทิตย์เคลื่อนเลื่อนลอยคอยให้ค่ำ เปรียบเหมือนคำว่าเกษียณเวียนมาถึง
เมื่อผลงานผ่านพ้นให้คำนึง ความลึกซึ้งจึงอาวรณ์ก่อนอำลา
เคยเคียงคู่เพียงร่วมงานเหมือนบ้านใหญ่ เมื่อจากไปคิดถึงคำนึงหา
ตลอดปีตลอดไปไม่โรยลา
ถึงแม้ฟ้าจะมืดมิดมิลืมกัน
ในนามตัวแทนคณะครูสายชั้นป ห้า ป หก นะคะ จะกล่าวความรู้สึกในวันนี้นะคะ ตลอดระยะเวลา หนึ่งปี สี่ เดือนนะคะ ที่ได้ร่วมงานกับท่านผู้อำนวยการรู้ได้ถึงความทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจในการปฏิบัติงานของท่านผู้อำนวยการนะคะ และท่านผู้อำนวยการยังได้ชี้แนะแนวทาง ข้อเสนอแนะต่างๆในการปฏิบัติงานในการใช้ชีวิตประจำวันให้กับคณะครู แล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคณะครูค่ะ
ค่ะ ในฐานะตัวแทนของสายชั้นป ห้า และป หก นะคะ ขออำนาจของคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดบางพูนะคะ อำนวยอวยพรให้ท่านผอนะคะ มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ห่างจากโควิด มีความสุขในทุกๆวันนะคะ
สุขสันต์วันเกษียณค่ะ
กว่าจะรักเท่าวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้สายชั้นมัธยมนะคะ จะมาแสดงความยินดีกับท่านผอ.วิสิทธิ์พัชรวโรไทยนะคะ
เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน
การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย
ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย
แต่ความสายสายใยความผูกพันยังมั่นคง
สวัสดีค่ะ สวัสดีสวัสดีท่านผอนะคะ ในการเกษียณในครั้งนี้นะคะ ก็จากที่ได้ร่วมงานกับท่านผอมานะคะ ท่านผอเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลนะคะ แล้วก็เป็นผู้ที่มุ่งมั่นในการทำงานนะคะ ก็มีความสุขที่ได้ทำงานร่วมกับท่าน ถึงแม้ว่า จะเป็นช่วงระยะเวลาที่ไม่นานนะคะ แต่ก็ พูดถึงการทำงานของท่านก็มีประสิทธิภาพแล้วก็ประสิทธิผลที่ให้เกิดขึ้นกับโรงเรียนของเรามากมายเลยนะคะ ค่ะก็ขอให้ผอ.สุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีท่านผอ.นะครับ ก็ก็ต้องขอขอบคุณท่านผอ.นะครับ ที่มอบข้อคิดในการทำงานดีๆนะครับ ให้กับผมในการทำงานต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานการร่วมงานนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณข้อคิดดีๆสำหรับผมในการทำงานและในการดำเนินชีวิตต่อไปด้วยครับ
ค่ะ ขอให้ผอ.มีความสุขสุขภาพแข็งแรงมากๆนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ผอ.มีความสุขนะคะ
ค่ะ ก็หนูก็ต้องขอบขอบคุณผอนะคะ ที่ได้ให้ข้อคิดในการดำรงชีวิตนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะผอคะ ขอให้ผอมีความสุขมากๆนะคะ ให้ใช้ชีวิตหลังวัยเกษียณอย่างมีความสุข แล้วก็ขอขอบคุณท่านผอนะคะ ที่ให้ให้ความรู้ให้ประสบการณ์ที่ดีแก่หนูค่ะ ขอบคุณค่ะ สุขสันต์วันเกษียณผออยู่ เราดีใจผอไปพวกเรา
คิดถึง
ว่าที่ร้อยตรีคำนำหน้าคือนามนี้ วิสิตดีเด่นล่านภาศูนย์ พัชระแกร่งกล้าถิ่นบางพูน วโรไทยจำรูนแผ้วผ่องใส ครบวาระกะเกณฑ์เบนเข็มทิศ ทางชีวิตราชการเปลี่ยนสมัย ต้องเกษียณจากกันแสนอาลัย แต่สายใยผูกพันยังมั่นคง คุณความดีที่ได้สร้างคือหลักฐาน การทำงานด้วยซื่อสัตย์มิไหลหลง ทั้งรางวัลพัฒนาได้ยืนยง เกียรติดำรงก้องปรากฏมิวางวาย ขออัญเชิญคุณพระศรีที่เริงฤทธิ์ เนรมิตพรชัยให้ดังใจหมาย สุขสวัสดิ์ปรีเปรมทั้งใจกาย ภยันตรายอย่าได้กล้ำจงสุขใจ
เดินจับมือกัน ทุกสุขด้วยกัน หัวเราะร้องไห้ด้วยกันมานานเท่าไหร่ ฉันไม่เคยลืมจากใจ วันที่เรายิ้ม วันที่ทะเลาะภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวาน อยู่ในส่วนลึกความทรงจำ แต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆ เหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุด แม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ เพลงและของขวัญ ตัวจากโรงหนังจดหมายที่ส่งให้กันในวันที่ห่าง ฉันนั้นยังคงเก็บไว้ วันที่เหนื่อยล้าถ้อยคำที่ปลอบใจภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึก